ถ้าเป็นผลไม้ใหญ่ๆ อย่างสับปะรดหรือแตงโมแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะทานทั้งลูกนะคะ ให้หั่นเป็นชิ้น เป็นชิ้นแค่พอคำแค่พอคำนะคะ ถ้ามันชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็อาจจะ 6-8 ชิ้นนะคะ ขึ้นกับระยะไตของท่านนะคะ ขึ้นกับว่าตอนนี้ค่าโพแทสเซียมของท่านอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า ถ้ายังอยู่ในเกณฑ์ท่านก็สามารถทานได้เยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้ามัน ปริ่มไปทางแบบเริ่มเกินแล้วท่านก็อาจจะทานได้ แต่ทานในปริมาณที่จำกัด 1-2 ชิ้น แค่พอหายอยากนะคะ ต้องดูผลเลือดโพแทสเซียมของท่านประกอบด้วย แล้วก็ดู ระยะไตของท่าน บางทีปูก็เจอคำถามว่า ใน1วันจะกินผักและจะกินผลไม้ได้กี่อย่าง แล้วกินได้กี่มื้อแบบนี้ค่ะ คือถ้าเป็นโรคไต ระยะท้ายๆนะคะ ระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ผลไม้เนี่ยเราทานแค่ พอหายอยากนะคะ ทานแค่พอ คือทานแค่พอหายอยาก ไม่ใช่ว่าเช้ากินผลไม้ กินข้าวเสร็จ กินขนมหวานด้วย กินผลไม้ด้วย กลางวันข้าวขนมหวานผลไม้เราไม่สามารถจัด full option ได้นะคะ ท่านที่เป็นโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ท่านกินเพื่ออยู่นะคะ กินเพื่ออยู่ กินแค่ให้พออยู่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ไปเพิ่มภาระไตของท่านให้ทำงานหนักมากยิ่งขึ้นท่านก็พิจารณาเอาว่าท่านอยากจะทานผลไม้อันนี้ ถ้าท่านอยากจะกินหลายชนิดนะคะ ท่านอาจจะหยิบมาอย่างละเล็กละน้อยนะคะ แต่ถ้าท่านอยากจะกินชนิดเดียว ท่านก็อาจจะกินได้หลายชิ้นหน่อยแบบนี้ค่ะ มันไม่สามารถบอกได้นะคะว่า คุณจะกินกี่ชิ้นกี่ชิ้นให้พิจารณาเอาว่า ตอนนี้ไตระยะไหน มีอาการอะไรแสดงออกบ้าง มีค่าโพแทสเซียมผลเลือดโพแทสเซียมอ่ะมันอยู่ในเกณฑ์หรือไม่ ถ้าโพแทสเซียมของคุณต่ำคุณก็สามารถทานผลไม้ได้เยอะ แต่ถ้ามันปริ่มไปทางที่จะล้นที่จะเกินมาตรฐานที่เขาควบคุมให้ ท่านก็ลด ท่านก็ต้องลดปริมาณและจำนวนผลไม้ที่ท่านอยากจะกินนะคะ ก็คือแนะนำว่ากินเพื่อให้อยู่ได้นะคะ กินเพื่อให้อยู่ สับปะรดมันเป็นลูกโตๆนะคะ ท่านก็เอามาหั่นเป็นชิ้นแค่พอคำนะคะ ลองกองนะคะ มะม่วงดิบทานได้โพแทสเซียมต่ำแต่ถ้ามะม่วงสุกสีเหลืองโพแทสเซียมสูงไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงเนี่ยกินได้นะคะ ปอกเปลือกก่อนแล้วค่อยกิน พุทราผลใหญ่ๆนะคะ พุทราสีเขียวนะคะ พุทราแล้วก็ชมพู่องุ่นสาลี่เงาะ แล้วก็มังคุดแตงโม สับปะรดกับแตงโมมันเป็นลูกใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องเอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ทานแค่อย่างน้อยก็ดูระยะ 1 ดูระยะไตของท่าน 2 ดูอาการของท่านนะ ปัจจุบันท่านมีอาการเหนื่อยเพลียบวมอาเจียนหรือยังนะคะ แล้วก็ดูโพแทสเซียมของท่าน ถ้าค่อนไปทางต่ำก็สามารถทานได้เยอะหน่อย แต่ถ้ามันปริ่มๆหรือล้นไปทางที่มันจะเกินไปแล้วนะคะ อาจจะกินชิ้น 2 ชิ้นแค่พอหายอยากแค่นั้นนะคะ